สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ่ายเยียวยา 400,000 หลานรับศพปู่ 84 กลับบ้านหลังชันสูตรปมคาใจฉีดวันเดียว จากกรณีพบศพชายอายุ 84 ปีเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีโดยญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิตหลังไปฉีดวัคซีนโควิดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนเวลา 11 นาฬิกาต่อมาพบว่านั่งเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้โยกภายในบ้านเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาจากนั้นศพถูกส่งไปชันสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีล่าสุดเรื่องนี้เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 11 มิถุนายนที่บ้านพักตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนางสาวปัทมาอายุ 32 ปีหลานสาวพร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีนำศพชายอายุ 84 ปีกลับมาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีหลังจากการชันสูตรหาสาเหตุเสียชีวิตเสร็จสิ้นโดยเมื่อถึงบ้านมีลูกชายผู้เสียชีวิตและญาติพี่น้องรอรับศพและทำพิธีรดน้ำศพโดยมีนายสาวิทเจียมจิระพรนายอำเภอไทรโยคมาเป็นประธานพิธีรดน้ำศพครั้งนี้ด้วยนายอำเภอไทรโยคเปิดเผยว่าการเสียชีวิตของชายอายุ 84 ปีคนนี้หลังไปฉีดวัคซีน 1 วันนั้นจังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตามประสานให้การช่วยเหลือตั้งแต่แรกที่ทราบเรื่องและได้รับการยืนยันว่ากรณีนี้ได้รับการเยียวยาอย่างแน่นอนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้พิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีเกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนโควิดจำนวน 400,000 บาทซึ่งโรงพยาบาลไทรโยคได้แจ้งให้ทายาททราบแล้วโดยญาติพึงพอใจที่ได้รับการชดเชยเยียวยาและจะมีการจ่ายเงินเยียวยาภายใน 5 วันตนจะติดตามเรื่องให้เป็นที่เรียบร้อยต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ